นี่เจ้า นี่ วันนี้เราได้เมนูเด็ด เราจะมากิ๋นรถด่วนทอดครับ นี่เจ้า ตำแตง เหมือนตำรถด่วนเลยอะ นี่ ของเด็ดของดีของเราเจ้า ตำแตงรถด่วน เปลี่ยนเมนูเป๋นตำรถด่วนดีกว่าเนาะ เหมือนตำรถด่วนเลยอะ นี่เจ้า อุ้ย พายุ พายุ ฝนตกแฮงขนาดเลยเจ้า เมื่อกี้เป๋นตำแตง ตอนนี้เป๋นตำรถด่วนเจ้า โอ้ย โอ้ย ลม อีเจ๊จะปิวแล้วเราลม พายุแต่ละ โอ้ วันนี้มีพายุ ลมแรงขนาดเลย พายุจริงๆ เจ้า เลือดปิว ลมแฮงขนาดเลย พายุอย่างนั้นเลยเนาะ รถด่วนขบวนสุดท้ายเจ้า ลมแฮง ฝนตกหนักขนาดเลย พายุเลยเจ้า ขออย่างเดียวไฟอย่าดับ ตัว ไฟก็ดับแล้วเจ้า กระพริบกระพริบละ กับแป้งรถด่วน เหมือนเดิมนะเจ้า อีเจ๊ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีเจ๊กันนะเจ้า วันนี้นี่บ่ไหวแล้วเจ้า พายุมาแฮงขนาด เจ๊กั๋ว เจ๊ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย